คือกฎหมายได้วางหลักเอาไว้ว่าประชาชนไม่ได้เป็นผู้เสียหายในกรณีนี้แต่รัฐเป็นผู้เสียหายเมื่อรัฐเป็นผู้เสียหายก็ต้องให้ให,หน่วยงานของรัฐก็คือปชปชปปชเป็นต้นเรื่องเป็นผู้ที่ฟ้องคดีต่อสาลดีกาภใ,ในคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพราะฉะนั้นปปชย่อมมีสิทธิ ตามกฎหมายที่จะดำเนินการฟ้องร้องในเรื่องนี้โดยตรงในฐานะที่เป็นหน่วยงานของรัฐแต่เราซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนธรรมดานั้นกฎหมายวางหลักไว้ว่าไม่ได้เป็นผู้เสียหายในกรณีนี้เพราะฉะนั้นจึงต้องมายื่นเรื่องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการผู้กริตแห่งชาติเพื่อให้ดำเนินการตั้งคณะอนุสติสวนเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดและถ้าหากว่ามีการกระทําความผิดจริง ก็ต้องดาเนินการตามกฎหมายต่อไปฟังการประชุมวุฒิสภาเพราะว่าคือไม่ได้ติดตามนะครับเพราะว่าเป็นสภาที่ไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชนยังไม่ได้ติดตามก็มต้องกาบขอภัยแต่อย่างไรก็ตามการที่กระทรวงติธรรมกรมราชทันได้เสนอให้นักการเมืองที่มี คำพิพากษาถูกลงโทษในคดีทุจรินได้รับการลดโทษเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมนั้นชั้นดีเยี่ยมนะครับชั้นเยี่ยมนั้นถ้าลดโทษให้นักการเมืองเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมได้<อ>ก็ควรจะลดโทษให้กับพี่น้องนักโทษลูกหลานชาวนาคนยากคนจนลูกหลานชาวบ้านธรรมดานับสแสนแสนคนในเดือนจำให้ได้ลดโทษเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกัน อย่าลดโทษให้เฉพาะนักการเมืองที่อยู่ในคุกเพอนั้นโดยส่วนตัวผมรู้จักนักการเมืองทุกท่านที่ถูกจาคุกเนื่องจากเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาสองสมัยแต่ผมไม่อาจจะเอาความรู้สึกส่วนตัวมาอยู่เหนือหลักการแห่งความยุติธรรมในเรื่องนี้ได้เพราะถ้าหากไม่ดําเนินการเพื่อให้ปปชตั้งอนุไต่สวนเพื่อทําเรื่องนี้ให้เป็นบรรทัดฐานแล้ว ต่อไปทำพิพากษาของศาลยุติธรรมหรือศาลดีกาแผนกคดีายาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะไร้ความหมายอย่างสิ้นเชิงเพราะในที่สุดเขาก็ไปดำเนินการเพื่อบริหารโทษรบโทษและถูกจำคุกน้อยกว่าคำพิพากษามากซึ่งความเสียหายที่ประเทศชาติได้รับนั้นนับแสนแสนล้านบาทและจนถึงบัดนี้ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศยังใช้ที่จำนำเข้ายังไม่หมดและยังไม่รู้ว่าจะหมดอีกเมื่อไหร่แต่คนที่ทําผิดกําลังจะพ้นโทษแล้วผมถือว่าไม่เป็นการยุติธรรมกับพี่น้องประชาชนและไม่ยุติธรรมกับประเทศชาติของเราอย่างสิ้นเชิงครับหลังจากปปชแล้วาไว้ตามหลักของกฎหมายนั้นนานเกินไปครับก็ขอ ราคานานเกินไปครับครับคลักพระบพร้องแล้วนะครับผมว่สมให้กับทรับ ก็คือกอบเวลาก,กรณีกระทรวงยุติธรรมได้เสนอให้มีการ,รัดโทษนักโทษในคดีทุจริตซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศมีความค้างคาในจิตใจว่าเกิดความยุติธรรมหรือไม่ซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นจ่อว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและผิดจริยธรรมร้ายแรงหลายประเด็น จึงไปยื่นหนังสือถึงท่านคนตระเวนวชรพลภาษาราชกิจเพื่อให้ดําเนินการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนเรื่องนี้ต่อไปซึ่งกรมราชทัรฑ์อ้างว่าศาลมีหน้าที่มีคําพิพากษาแต่กรมราชทัรฑ์มีหน้าที่บริหารโทษโดยการลดโทษซึ่งการที่กรมราชทัรฑ์อ้างว่าศาลมีหน้าที่ ออกคำพิพากษาแต่กรมราชธรรมมีหน้าที่บริหารโทษนั้นผมเห็นว่าเป็นการกล่าวอ้างที่ไม่ถูกต้องไม่มีเหตุผลด้วยความยุติธรรมใดๆทั้งสิ้นเพราะกรมราชธรรมจะมีอำน,นาจเหนือคําพิพากษษาของศาลยุติธรรมได้อย่างไรเพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านสิทพิสัฒนกิจจำรูนเพื่อนําเสนอท่านคณะกรรมการปรปรชเพื่อรีบเร่งตั้งคณะอนุต่สศนเรื่องนี้ต่อไปเพราะเป็นที่ค้างคา ในหัวใจของพี่น้องประชาชนผู้รักความยุติธรรมทั้งประเทศเป็นอย่างยิ่งขอกราบขอบพระคุณครับครับซึ่งขออนุญ,ญาตนะครับ